ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ยายครับ เป็นสองทีมที่อยู่ในศึก ปุ๋ยรุ่งอรุณลีก ไทยลีกสามโซนกรุงเทพนะครับ
นั้นไม่มีรายชื่อเลยนะครับ
เกมในครึ่งเวลาแรกครับบางกอก เอฟ ซี ในชุดขาวสลับแดงนะครับเขี่ยบอลก่อนนะครับจากซ้ายไปขวา คู่ที่สองนะครับในฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพรอบแปดทีมสุดท้ายวันนี้ครับ ภัทรพลคำสุขเปลี่ยนออกซ้ายครับให้กับภูทาน ภูทาน อยากเอาบอลได้ครับภูทานกิ่งพาน โยกแล้วขืนกลับมาแล้วภัทรพลยิงโอ้บอลไปเช็ดคานครับแม่
เมื่อเหมือนเหมือนผู้รักษาประตูก็ไม่ได้ทำอะไรครับแต่ว่าที่ไหนได้ นี่ครับผู้รักษาประตูก็ได้แต่เหลียวมองเหมือนกับบอลไม่มีอะไรแต่ว่าที่ไหนได้ครับเช็ดคานออกมีเฮ
อาทิตย์จ่ายเรียดมาลูกนี้แล้วเวลลิงตันเกี่ยวเวลลิงตันบังอยู่ครับต้องจ่ายมาอภิชนยิงเรียกติดศักดา แล้วแม่เหมือนจะกักกันแต่ยังเคลียร์ขึ้นมาได้ อ๋อจะเป็นของสมุทรสาครพลาดอีกแล้วครับแล้วจังหวะลุยขึ้นมาของวรพจน์ให้มาแล้วภูทานจ่ายต่อแล้วแปลเป็นหนึ่งศูนย์ครับวิชยาพรประสาท แม่ทางสมุทรสาครเหมือนจะฟ้องล้ำหน้าครับ
แต่ว่าดูไหลบอลมาแล้วนี่วิ่งเติมก็น่าจะพอดีครับแล้วก็ ไม่มีธงนะครับวิ่งตัดหลังครับวิ่งตัดหลังคาร์ลอสซันโตส แล้วแตะไหลไป ให้ภูทานก็วิ่งเข้าฮอส สบายๆครับแหมเหลือแต่ตัก
ชนเล่นกับชุติคมต้องเปิดเข้ากลางมา ประดุงศักดิ์จ่ายแล้วยิงเร็วของทัชพลครับบอลตรงกรอบ
กลัวแล้วครับว่าโดนนำไปแล้วก็ต้องเปิดเกมบุกใส่ครับแหมครับพอ สำหรับใน เกมรุกของสมุทรสาครเจ้าบ้านในครึ่งแรกนะครับ นี่ยิงประตูให้ทีม ขึ้นนำนะครับเอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ ฝั่งของสมุทรสาครซิตี้เจ้าบ้านนะครับก็จะบุกจากซ้ายไปขวา
แล้วปรับทับเลยครับ กับพกศิลธานา พกศิลเปิดเข้ามาให้กับชุติคมแล้วชุติคม เปิดเข้ามาลูกนี้ตวัดของสิริชัยครับโอ้โหเกือบได้ลุ้น
โอ้สิริชัยประพุทธานะครับตวัดยิงด้วยซ้ายตามน้ำแต่ว่ามันมาจากซ้ายกระชากขึ้นมาสวยเลยครับนี่ครับผ่าน ด่านแรกมาแล้วบอลไปถึงสิริชัยครับตวัดจะยิงตามน้ำแต่ว่า
เซยะโคชิมะมาเป็นกัปตันทีมแทนศักดาคุ้มกันนะครับ แล้วกดเลียนมาชนเสาสองศูนย์ครับโอ ฟรีคิกลูกนี้ครับ
ไกลเลยนะครับเด็ดขาดดีเหลือเกิน ก็เป็นเจ้าเก่าครับ
ให้เต็มๆครับ วิชยาพรประสาทครับโอ้โห คือพยายามจะซัดให้หลบกำแพงแล้วมันประเช็ดเสาเข้าครับแม่ที่ทัชพลจ่ายต่อให้ชุติคมลูกนี้ถึงก่อนแล้วเปิดมาที่เวลลิงตันครุฑจับ คืนกลับมารัชพล รัชพลลองยิงซ้ายบอลชันแลบก็เข้ามือยานสิทธิ์
ยิงแล้วแหม่ไปติดบล็อกครับฉลับบอลก็ลดน้ำหนักลงครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณ เวลลิงตันปั่นมาลูกนี้ข้ามคานครับแม่
อืมนี่ไกลไปนิดนึงครับ
แล้วคาร์ลสโตสเปิดสวนขึ้นมาทางขวา อาทิตย์บัวงามได้ขอเข้ามาลูกนี้เวลลิงตันได้โขกแล้วได้ประตูตีไข่แตกครับลูกโขกของเวลลิงตันสมิธครับ
อ่าครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสองครับมีดิ้นมาได้ควักออกมาจาก ในกรอบประตูครับแต่ว่าบอลตรงไปแล้วนะครับนี่ครับไปปัดมาตรงตะข่าย บอลกระโดดเข้าข้างตะข่ายไปแล้วนะครับ อืมคลอสตรงนี้แม่นจริงครับ มีสองตัวอยู่ตรงกลางแต่ว่าบอลไปถึง
แล้วพลิกมาได้ แล้วต้องสไลด์ไม่ได้ครับวิชยะจะสวนวิชยะ ให้มาเกียงศักดิ์ลูกนี้แต่งแล้วเกียงศักดิ์ลูกนี้เอ้าผู้สาประตูพลาดแล้วเกียงศักดิ์ยิงไปติดคาร์ลอสซานโตส โอ้โห
โอ้โหไม่ทันแล้วเหมือนกันครับ เนี่ย แตะบอลได้เลี้ยงวิ่งผ่านคาร์ลอสก็ไม่ทันแล้วนะ แต่จังหวะยิงสุดท้ายเหลือแต่กองหลังครับประตูครับแหมก็ไปยิงอัดคาร์ลอสซานโตสอีกครับ นี่ถอดใจทิ้งไปแล้วนะครับคาร์ลอสซานโตสนี่วิ่งไปดักอย่างนั้นแหละครับยิงมาชน
ครับที่ชุติคม เปิดแล้วฉลับสิริชัยดีดเร็วมาเอ้าแล้วสองสองครับ สมุทรสาครได้ประตูตีเสมอจากคนนี้ครับ เวลลิงตันครูสครับ
โอ้กำลังจะ ลูกครอสมานี่ก็จะไม่ให้เปิดโด่งแล้วก็เปิดต่ำพอเปิดต่ำฉลับศีรษะนิดนึงดีดหลังเท้าลูกนี้ยานสิทธิ์ครับที่แม่ดีมาตลอด พุ่งปัดลูกนี้บอลตกแล้วไปตกใส่เท้าเวลลิงตันสมิธพอ โอ้โห บางกอกนี่อุตส่าห์คว่ำบุรีรัมย์มานะครับในรอบสิบหกทีมแต่รอบแปดทีมเนี่ยจะเสร็จจากทีมจากไทยลีกถามด้วยกันหรือเปล่า
มาถึงสิริชัย สิริชัยคืนกลับมาที่ชุติคม เข้ามาตรงกลางเอกลาภล้อกดเรียกเกือบได้ครับ
ลงมาไม่ส่องนะครับถ่ายซ้ายถ่ายขวา เซตบอลจากชุติคมมาตั้งให้ รับแตะซ้ายส่องด้วยขวากดเรียดพยายามคุมบอลให้ตรงกรอบ พยายามให้มันเรียดๆนะครับ
แล้วนะครับหนึ่งนาที ชุติคมดึงจังหวะเอ้าแล้วชุติคมอยู่ดีๆก็ เจ็บมาอีกครับแม่ แล้วก็จบ การต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกนะครับ
โอ้โหตอนนี้นำสุโขทัยทีม ลิเวอร์พูลลีกไปถึง สองศูนย์ ในครึ่งหลังแล้วด้วยนะครับเหลือแค่ยี่สิบห้านาที
สิโรดม ให้กับวิชยะวิชยะแทงมาลูกนี้ แล้วคว้าไม่ได้ครับเกียร์ศักดิ์แล้วยังไงครับผู้ตัดสินให้เป็น จุดโทษหรือเปล่าครับ เอาเป็นจุดโทษของบางกอกครับ ยิงเข้าไปครับสันติภาพนี่ขาตาย บางกอก เอฟซี บุกมานำสมุทรสาครซิตี้สามประตูต่อสองครับจากจุดโทษของวิชยะพรประสาท
อันนี้ แหมเดี้ยงออกไปเป็นแถวตรงนี้โยกรอนะครับ นี่แทบจะยิงตรงกลางซะด้วยซ้ำแหม แต่ว่าเป็น
สันติภาพเปิดยาวแล้วโบกแชทมาชาลูกนี้โอ้เกือบได้เหมือนกันครับ เวลลิงตันครูซครับเกือบจะเป็นแฮตทริกของเขาเหมือนกัน จะตามตีเสมอในช่วงนาทีบาปเหมือนตอน เก้าสิบนาทีได้หรือเปล่านะครับในเกมเก้าสิบนาทีนี่ก็ตีเสมอ สองสอง ในช่วง นาทีที่เก้าสิบบวกหกนะครับ แล้วเปิดเข้ามาได้โคกแล้ว สามสาม จนได้ครับ โอ้โหตีเสมอครับสมุทรสาครซิตี้
น่าจะเป็นพงศินธานานะครับโอ้วิ่งดีใจสุดๆสามครับโอ้โหสุดๆครับเกมนี้ ดูภาพช้าไม่ล้ำแน่เลยครับตรงจุดเขาเนี่ย ขอเข้ามานะครับ สีเหลืองเต็มพลึบไปหมดครับแล้วก็เข้านะครับ ต้องมาดูจุดโทษหาผู้ชนะเพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป
กิติทัศน์ขวาลูกนี้ติดเซฟสันติภาพครับ โอ้โห
ยิงไปมุมประตูเลยนะครับก็พุ่งสุดตัวครับ
แล้วแปรติดเซฟเหมือนกันครับไม่เข้า โอ้ยังไม่ได้ครับคนแรกของทั้งสองทีม
ยิงไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้ามองมองในมุมนี้ครับยิงไม่
ผู้บดียิงเข้าไปครับ บางกอก เอฟซี
เหมือนจะขยับบอลนิดนึงครับ วิ่งเข้ามานี่เห็นขยับนิดนึงครับบิดไปอีกทางเลยครับ
สิริชัยยิงเข้าไปครับ ตีเสมอเป็นสี่ประตูต่อสี่ครับสกอร์รวม
พุ่งไม่ แหมหักตวัด หลอกหน้าเท้านะครับ นี่ครับหลอกยิงขวาปั่นไปซ้าย หลงทางครับยานสิทธิ์ สะใจเลยครับสิริชัยเจ้า
เกรียงศักดิ์ยิงไปติดเซฟครับไม่ได้ครับโอ้โห สองเซฟแล้วนะครับสันติภาพบุญเกลี้ยง
นี่เป็นจอมเซฟจุดโทษเหมือนกันนะครับนี่สมาธิเขาดีนะครับ พุ่งถูก
ขวาลูกนี้เข้าไปครับ สมุทรสาครซิตี้ขึ้นนำ ห้าประตูต่อสี่ครับ
เป็นสกอร์ที่สมุทรสาครครับนำสองประตูต่อหนึ่งครับ ตรงนี้ก็แทงได้ก่อน
สีระดมยิงเข้าไปครับ
เสียโรมยิง บางกอกยิงก่อนนะครับ โอ้ยนึกนาน
ขวาลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห เล็งนานไปหน่อยครับชัยพัฒน์
ชัยพัฒน์ก็ยืนนี่ เงียบงานกันทั้งสนามครับผู้บรรยายก็พลอยงงไปด้วยนึกว่าภาพค้าง โอ้โห
นี่ครับวิ่งมาใส่ลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้ข้ามคาลูกนี้
ครับสำหรับบางกอกเพราะว่ามันซัดเด่นก็คือคนสุดท้าย จังหวะนี้บางกอกพลาดแล้วสมุทรสาครยิงได้ก็จบ
ผู้ตัดสินได้สัญญาณนัทพงศ์วิ่งมากดแล้วก็เรียบร้อยครับ ไปสมุทรสาครซิตี้ที่เอาชนะจุดโทษบางกอกเอฟซีสามประตูต่อสองนะครับ สกอร์รวมชนะหกประตูต่อห้าครับดูช็อตสุดท้ายนี่ครับ
ก็แปลว่าเอาในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสองตามเป้าหมายครับน่าจะเป็นเป้าหมายใหญ่สุดครับอย่างอื่นก็ถือว่าเป็น
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ